เนี่ยสถานที่เทวทัตสุเพนิสูบและนางจิญจมาณวิกา ตรงโน้นครับ บ่อที่
อ๋อตรงนี้เป็นที่สถานที่พระเทวทัตถูกธรณีสูบอยู่หน้าเชตวันมหาวิหาร
เช้า
สังเกตตรงจุดนี้นะครับนี่ รถทัวร์จอดบัง ตรงนู้นข้างหน้านี่พระเทวทัตถูกสูบ
จะไม่เคยมียาขึ้นตรงนี้แต่นางจิญจมาณวิกาที่น้ำโน้นครับ
อ๋อ คือภายในวัดเนี่ยจะไม่โดนธรณีสูบจะมาสูบข้างนอกตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ไม่เคยมีหญ้าขึ้นจุดสังเกตคือตรงนี้ ไม่เคยมีหญ้าขึ้น สถานที่พระเทวทัตถูกธรณีสูบ ส่วนนางจิญจมาณวิกาไปทางนู้นไปไกลนะหาไปอีกประมาณ100 เมตร อยู่หน้าเชตวันมหาวิหารส่วนใหญ่โยมจะไม่ค่อยมาดูกัน ต้องถามไกด์ต้องถามทัวร์ดีๆเขาถึงจะบอกเพราะว่าเป็นสถานที่ไม่ค่อยจะเป็นมงคลหลายคนก็เลยไม่เข้ามา สถานที่พระเทวทัตถูกธรณีสูบ ไกลไปหน่อยสถานที่นางจิญจมาณวิกาถูกธรณีสูบ แผ่นดินรับบาปไม่ไหวเลยยุบแผ่นดินยุบไปเลย หน้าเชตวันมหาวิหารอินเดีย